ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
พี่นา
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ผมรู้ว่าพี่คิดถึงแฟนนะ แต่ว่าเรากลับเถอะพี่ยุงเยอะกัดเต็มไปหมดแล้วเนี่ยพี่ดูสิ
แป๊บหนึ่งได้ป่ะจ้อนานๆมีโอกาสลงจากตึกสูงมานอนกับพื้นโลก
ดูดิ สองตัวเลยอ่ะ
เอ้ย อะไรอะมันไม่ได้กัดฉันนี่
เอ๊ะ หรือว่ายุงมันไม่เลือกกัด คนอายุมากอย่างพี่ มากัดหนุ่มๆอย่างผมอ่ะ ดูดิ ไม่กัดพี่เลยอ่ะ
อ้าวพูดงี้ก็สวยดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันไม่กัดฉันเนี่ยเพราะว่าฉันตัวหอมเธอตัวเหม็น น้ำท่าไม่อาบมาสามวันแล้วแล้วก็อ้างว่าไม่สบายฟันก็ไม่แปรงเมื่อเช้าเนี่ย ยุงถึงตอมไง
และนี่ก็คือ Did you know ของเราในวันนี้นะครับ ยุงเลือกกัดหรือเปล่า ทั้งทั้งที่นั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้ หรือว่ากัดคนแก่เราป้าดีกว่า
Did you know
คำถามคือว่าแล้วทำไมบางคนถึงโดนกัดมากกว่าคนอื่นล่ะครับ นักวิจัยอธิบายเรื่องนี้ว่ามาจากหลายสาเหตุด้วยกัน แต่ที่เป็นสาเหตุหลักอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกรุ๊ปเลือดครับ แน่นอนครับ เลือดนั้นเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด และก็มีโปรตีนบางชนิดที่ยุงโปรดปรานเป็นพิเศษ ซึ่งพบในเลือดบางกรุ๊ปเท่านั้น โดยคนเลือดกรุ๊ป O จะโดนกัดมากกว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป A ถึงสองเท่า ส่วนคนเลือดกรุ๊ป B จะโดนกัดปานกลางครับ สาเหตุอย่างที่สองคือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ พวกยุงนั้นมีเรดาร์นะครับ เรียกว่า maxillary palp ที่สามารถสแกนระดับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ฟุต ดังนั้นถ้าใครปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก มักจะโดนยุงกัดมากครับ นอกจากนี้อุณหภูมิของร่างกายก็มีส่วนครับ คนที่มีระบบเผาผลาญดีมักจะตัวร้อน ยุงล่าเหยื่อโดยการสแกนหาความร้อนนะครับ ดังนั้นจึงมักได้ยินคนผอมโดนกัดมากกว่าคนอ้วน หรือคนตัวเย็น ยังมีอีกหลายเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมยุงถึงชอบกัดเฉพาะบางคน เช่น กลิ่นเบียร์หรือแอลกอฮอล์ในร่างกาย แบคทีเรียที่ผิวหนัง พันธุกรรม หรือแม้แต่สีของเสื้อผ้า ซึ่งพบว่ายุงนั้นมองเห็นสีเข้มๆ เช่น สีดำ สีแดง และน้ำเงินได้ดีกว่าสีอื่นๆครับ พี่นาครับ
ฮะ
กะจะนอนทำรายการตลอดแล้วครับลุกครับพี่ปิดรายการครับ
ค่าจ้างได้น้อยอ่ะ <laughs> ขี้เกียจ
พี่ <laughs> จ่ายเงินตัวเองด้วยเหรอ นี่อย่างน้อยๆตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่า
ว่า
ยุงเนี่ยมันชอบคนเลือดกรุ๊ปโอชอบกัดไงเลือดกรุ๊ปโอพอดีเจ้าอะ
แล้วจ้อเคยสงสัยไหมว่ายุงรู้ได้ยังไงว่าจ้อเลือดกรุ๊ปโอเวลาไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยไปด้วยกันเหรอ
ยุงมันบินไปไม่เป็นหรอกแต่ว่าคนเราเนี่ยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีสารเคลือบผิวอยู่มันจะค่อยๆหลั่งออกมาหลั่งออกมายุงก็จะรู้เวลามันดม <laughs> มันจะรู้ว่าเลือดกรุ๊ปอะไรมันก็เลือกกินไงเข้าใจไหม
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคโอเค
เออ และนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราได้นะครับทั้งหลายทั้งปวงครับ Facebook
ยุง
Twitter ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับเขียนจดหมายมาครับถ้าท่านต้องการ
ยุง
สื่อสารกับเรานะครับใดๆก็ตามครับหัวข้อที่ท่านสนใจ
ยุง
<laughs> นี่เจ็บนะเนี่ย ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องการอะไรเนี่ย พี่ต้องการอะไรจากผม
ยุง ยุงช่วยตบ
ไปไปนอนละ
ไปไหนล่ะอุ๊ยกลับบ้าน
ผัดกันบ้างดิ
Did you know?